นะเรามาดูน้องพลอยกำลังจะล็อกบ้าน ดันเข้าไปลูก นะเออนั่นแหละ ดันเข้าไป แล้วก็หมุนกุญแจ หมุนกุญแจข้างล่าง
ทางไหน
เอาไม่ใช่ ดันเข้าไปก่อน
นั่นแล้วนะ
เออ นั่นแหละ จับไว้แล้วก็หมุนกุญแจดักกุญแจดันเข้าไปให้สุด กุญแจดันเข้าไปให้สุด แล้วก็หมุน อู้ หมุน ค่อยๆหมุนที ดันเข้าไปให้สุด ค่อยๆหมุน มันไม่ได้ยากเลยลูก อ่ะ ล็อกได้ยัง
ได้แล้ว
ดึงออกมา
น้ำหวาน
ลองเปิดประตูบ้านดิ ตาแดงล็อกบ้านยังไงเป็ด ล็อกยังไง ให้ล็อกบ้าน ล็อกบ้านยังไง
ไม่เป็น
โอ้เขาเอาล็อกข้างบนนี่ว่านี่เขาล็อกเกี่ยวกับอันนี้นี่